สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ DITTO ฝ่ามรสุมโชว์ Q หนึ่ง กำไรโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตุนโปรเจกต์ใหม่อีก เก้าร้อย ล้าน ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ DITTO หรือบริษัท DITTO ประเทศไทย จำกัด มหาชน วันนี้เรามาอัปเดตข่าวหุ้นของ DITTO กันนะครับต้องบอกเลยว่าแม้เศรษฐกิจช่วงนี้จะผันผวนพอสมควรแต่ DITTO ก็ยังโชว์ผลงานไตรมาสแรกของปี หกแปด ได้แบบสวยๆเลยกวาดกำไรไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ปัจจัยหลักที่ทำให้รายได้เติบโตแบบนี้ก็มาจากงานวิศวกรรมเทคโนโลยีที่ยังแรงดีไม่มีตกแถมระบบบริหารจัดการเอกสารก็ยังไปได้เรื่อยๆไม่แผ่วเลยตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้บริษัทกวาดงานใหม่มาแล้วเกิน เก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งก็ไปดันให้ยอด backlog ในมือทะลุไปกว่า สี่พัน ล้านบาทแล้ว คุณธกรรัตนกมลซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ DITTO ก็ออกมาเล่าว่ารายได้จากการขายและบริการในไตรมาสแรกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทเพิ่มจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเกือบ สามสิบ ล้านบาทหรือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเอ็ดล้านแปดหมื่นสองพัน บาทคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว จุดเด่นของ DITTO คือสามารถรักษาการเติบโตของกำไรได้แบบต่อเนื่องทุกปี รายได้หลักมาจากงานเทคโนโลยีและโครงการจากหน่วยงานราชการนอกจากนี้ยังมีรายได้จากระบบบริหารจัดการเอกสารและ Cyber Security ที่ตอนนี้มีลูกค้าเพิ่มทั้งจากภาครัฐและเอกชน ในไตรมาสนี้เองบริษัทก็มีรายได้จากโครงการของกรมที่ดินที่ให้บริการเกี่ยวกับการนำเข้าข้อมูลที่ดินเพื่อใช้จดทะเบียนออนไลน์ทั่วประเทศได้เงินจากตรงนี้มาประมาณ เก้าสิบสี่ ล้านบาท ส่วนอีกประมาณ สิบหกล้านแปดแสนบาทก็มาจากการรับรู้กำไรจากการลงทุนในบริษัทร่วม คุณธกรยังบอกเพิ่มเติมด้วยว่าแม้เศรษฐกิจตอนนี้จะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่แต่บริษัทก็ยังเติบโตได้ดีด้วยกลยุทธ์ที่เน้นการกระจายกลุ่มลูกค้าไม่พึ่งพาแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า DITTO มีทั้งลูกค้าภาครัฐเอกชนและรัฐวิสาหกิจทำให้ความเสี่ยงโดยรวมลดลงไปเยอะมาก ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา DITTO เซ็นสัญญาโครงการใหม่หลายโครงการโดยเฉพาะงานวิศวกรรมของบริษัทลูกอย่างสยามทีซีที่มีมูลค่ารวมประมาณ แปดร้อย ล้านบาทยังไม่รวมงานด้านดิจิทัลไฟเช่นงานจากศาลหรือธกสซึ่งรวมแล้วตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้บริษัทรับงานใหม่มาแล้วราวๆ เก้าร้อย ล้านบาทและยังมี backlog ในมือกว่า สี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวนี่ยังไม่รวมงานประมูลจากกรมที่ดินที่ยังรอผลอยู่คาดว่าอีกไม่นานจะรู้ผลกันแล้ว สุดท้ายคุณธกรยังทิ้งท้ายว่าไตรมาสที่สองน่าจะยังเติบโตได้ต่อเนื่อง เพราะงบประมาณประจำปีของปี หกแปด เริ่มออกมาแล้วซึ่งบริษัทก็เตรียมพร้อมเข้าไปร่วมแข่งขันในหลายโครงการใหญ่จากภาครัฐโดยเฉพาะโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการที่ทยอยรับรู้รายได้เข้ามาเรื่อยๆและก็ยังตั้งเป้าไว้ว่ารายได้ทั้งปีจะเติบโตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าจับตาไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับ DITTO เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ